เย้แล้วนะครับกับ Nek TvT อีกแล้วนะฮะ เย้แล้วนะครับในวิธีอีกแล้วนะฮะนะก่อนที่ผมจะมาทำคลิปนี้นะฮะ นะเกี่ยวกับ Minecraft นะเกี่ยวกับเกม Minecraft นะ ก่อนที่ผมจะทำคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กดซับกันด้วยนะนะผมจะเล่นแบบแฟตนะมันก็เครดิตโวกันเลยนะ แป๊บนึงนะ หูฟังหลุดนะ ไม่ให้มัวช้าเสียอะไรนะ เครดิตโวนะไม่ต้องเสียเวลานะรอโหลดเสร็จแล้วนะเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวผมจะ ตรงนี้เอา ถ้าคุณเห็นจุดนะผมเล่นมือเดียวนะ เพราะมือหนึ่งผมจับ หูผมชอบตกนะผมจับหูอย่างเงี้ย โอเคตอนนี้ก็มาเล่นสองมือกันได้แล้วนะ นะตอนนี้ก็มาสอน วิธีการ ปิดประตูแบบอัตโนมัตินะปิดประตูนะ ตอนแรกนะก็มีนะก็คือบล็อกอันนี้คือก่อนนะบล็อกน้ำ ท็อตแล้วก็บล็อกอะไรก็ได้หนึ่งอันนะของ cobblestone นะแล้วก็ป้ายนะ อะไร กับไฟอะไรก็ได้หนึ่งอย่างนะมันจะใส่สีส้มจะเขียวๆกวดก็ได้นะไม่ต้องใส่อย่างเดียวนะ นะง่ายๆนะตอนที่เราเกิดมาแล้วผมจะทำนะให้ระวัง cobblestone นะ ตรงนี้หนึ่งหนึ่ง ตรงนี้ อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งทำตามผมนะลบกันนะโครงสร้างแรกของผมนะก็คือทำอย่างนี้เป็นบันไดนะ ก็ต่อ ตอนนั้นเป็นแบบนี้ ตรงนี้ก็ทุบออกนะเป็นอย่างนี้ปุ๊บตรงนี้ก็ทุบออกนะ ถ้าทุบออกเสร็จแล้วนะ ให้เรา วางป้าย ข้างหน้าแล้วก็เขียนว่าอะไรก็ได้นะเบคมีทุบป้ายนี้นะทุบอะไรก็ได้นะ นะฮะ เสร็จแล้วนะ ขั้นตอนต่อไปนะให้วางป้ายไว้ตรงเนี่ยที่ผมชี้อยู่เนี่ย ไปปุ๊บ ไม่ต้องเขียนอะไรหรือว่าเขียนอะไรก็ได้นะ จุดที่ขาดไม่ได้นะ วางตรงนี้นะ ไม่เป็นแบบ โครงสร้างประมาณนี้นะแล้วก็ ปิดกั้นตรงนี้เอาไว้นะไม่ก็เขียนอะไรคำว่าอะไรอย่างเงี้ย ไม่งั้นนะน้ำรั่วแน่นอนนะ ไม่ได้ปิดประตูนะก็คือเปิดประตูนะ ผิดไปนะเปิดประตูแบบอัตโนมัตินะ นะอันนี้ปิดกั้นให้มันเนียนๆหน่อยนะ นี่ผมรู้สึกขึ้นเองนะ ตรงนี้ให้ทุบตรงข้างบน ป้ายทุบที่เราเขียนไว้แล้วก็วางไฟไปนะ วางไฟเสร็จแล้วนะก็วางหิน บล็อกอะไรก็ได้มาวางอย่างนี้ กี่บล็อกก็ได้นะจะคุณจะเป็น2 3 1อะไรของคุณก็ได้นะก็วางนะให้เป็นอย่างนี้นะ แต่ละฮะ เมื่อคุณนะต้อง วางป้ายที่มันเขียนทุบนะ1อันตรงนี้ก็1นะฮะ ไม่ใช่สิ นะไอ้ป้ายที่คุณแบบใต้ที่มันเขียนทุบนะวาง1นะ ตรงนี้ ได้แล้วฮะอย่างนี้นะแล้วก็เอาลงด้านล่างนะ ตอนนี้เราก็จะมาสอน การเปิดประตูนะด้วยการใช้ท็อตนะท็อตนะท็อต ให้คุณวางบล็อกอะไรก็ได้นะบล็อกไม้บล็อกอะไรก็ได้ท็อตด้วยนะตามนะ นะ อันนี้คือการ1บล็อกนะถ้าคุณอยากทำ2บล็อกนะ2บล็อกนะ2บล็อก2บล็อกก็ขุด1 2 3ถ้าคุณเท่ากันเนี่ยคุณจะไม่ได้นะมันก็จะเป็นไม่เท่ากันนะ ถ้าตรงเนี้ยนะ อันนี้3นี้2นะแล้วคุณก็วาง ตรงนี้ตรงนี้เป็นทางขึ้นนะห้ามมันชิดเดินหนีมันจะไม่เนียนนะต้องวางอย่างนี้ อย่างนี้เสร็จแล้วนะ ลืมไปนะก็สโตนไม่ได้นะอย่างนี้เสร็จแล้ววางทอสนะ ให้เราวางทรายต่อไปทีเรื่อยนะ อันนี้มีกี่บล็อกนะจำไว้ด้วยนะ1 2 3นะ2 3นะตรงนี้3เสร็จแล้วนะให้วางทอสนะถัดจากไอ้ทรายตัวแรกของเรานะแล้วก็1 2แป๊บนึงนะอ๋อผมทำผิดนะไม่ใช่วางอย่างนี้นะต้องวางตรงนี้แบบ ตรงนี้ลึกกว่าตรงนี้เหนือกว่า <coughs> ตรงนี้เหนือกว่าตรงนี้ลึกกว่านะ ตรงนี้จะเป็น อันนี้4นะ3 4นะตรงนี้จะเป็น1 2 3นะ1 2 3นะครบแล้วนะ ตอนนี้ก็ปิดให้มันเนียนๆนะ เป็นอย่างนี้ ถามว่าปิดตรงนี้เนียนไหม ไม่เนียนนะ ผมไม่มีทางแก้นะ เดี๋ยวตรงนี้เปิด น้ำอะไรได้ ให้คุณนะวางอย่างนี้นะ ให้วางอย่างนี้จะได้เนียนๆนะแล้วก็วางบล็อก ถัดไปแบบ2อันอีกนะเพื่อจะเป็นแบบ เอา จะเป็นแบบ ยังไงอะ ถ้าผิดก็ขอโทษทีนะเพราะว่าผมจำไม่ค่อยได้ฮะ นะฮะ ก็ปิดข้างๆให้เนียนๆนะ เนียนๆขนาดไหนนะ กินไปขึ้นมา2อย่างนะก็คือ ทำไอเนี้ยที่ผมกำลังทำอยู่อ่ะกับอีก มอน อยู่ในกระจกแบบไม่ลงปลั๊กอินอะไรเลย นะตอนนี้สมมตินะทำเสร็จแล้วนะ ให้มานะแล้วก็ไปที่ทุบนะที่เราทุบนะทุบป้ายที่เราเขียนไว้นะแล้วมันก็จะไหลไปอย่างนี้แล้วไปดูที่ทรายนะ จะไหลอย่างนี้แล้ว เป็นได้เนี่ย เจ๋งจริงฮะ นะถ้าใครดูไม่ทันนะก็รีใหม่ได้นะ ฮะนี่คือการนะคือกลไกนะคือน้ำนี้ถ้าทรายหล่นไปมันก็จะอยู่ตรงนั้น ฮะ แล้วมันก็จะไหลตามไอ้มันมีบล็อกไอ้ตรงเนี้ยโอ้ยเผื่อทุบทุบทุบโอ้ยเป็นเรื่องละ นะ ตรงนี้นะก็เป็นแบบบล็อกมีป้ายกั้นไว้นะก็ถลายลงมาน้ำถลายทีละเรื่อยนะจนลอดช่องนะลอดช่องนะแล้วก็จะมีแบบท็อตที่ผมปักอย่างนั้นถ้าใครจำได้นะแล้วก็มีแบบท็อตมันก็ ก็คือง่ายๆเนี่ยท็อตโดนน้ำไม่ได้อะจุวางน้ำเนี่ยแหละ ท็อตโดนน้ำไม่ได้มันก็จะเป็นแบบแตกอย่างนี้นะ โอเคนะฮะถ้าก็คุณ จำไม่ได้ก็รีใหม่ได้นะมาตอนนี้จะมาแบบ สร้างกระจกนะ ง่ายๆให้เตรียมกระจก แล้วก็เถาวัลย์ เถาวัลย์เสร็จแล้วนะให้เตรียมไข่ที่เราจะสปาวนะ ซอมบี้อะไรอย่างนี้ ก็บล็อกอะไรก็ได้นะจะเอา บล็อก diamond สิ่งที่ขาดไม่ได้นะก็คือ เป็นขนแกะอย่างนี้นะ ผมจะเอาสีน้ำเงิน นี่สีฟ้า ตรงกับบล็อกแถว diamond นะเสร็จแล้วนะ ถ้าคุณเตรียมอย่างนี้เสร็จแล้วนะก็คุณวางอันนี้หนึ่งนะ นะให้คุณวางเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้นะตรงกลางนี่ไม่ต้องวางก็ได้เดี๋ยวผมจะประดับด้วยบล็อก diamond นะเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้นะแล้วก็ตรงนี้เป็นกระจกกี่ชั้นก็ได้จะเป็นอย่างนี้ จะเป็นอย่างนี้หรือจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะแต่แล้วที่ขาดไม่ได้คือปิดตรงนี้ไม่งั้นโดนแดดแน่นอนนะ ถ้าเสร็จแล้วตกแต่งตรงนี้ตกไม่ได้ นะให้วางบล็อกอะไรก็ได้หนึ่งอย่างนะ ก็วางเถาวัลย์นะ เถาวัลย์ แล้วก็ปล่อยซอมบี้ออกมาเร็วๆนะฮะ ไม่ใช่เด็กปล่อยซอมบี้ปกตินะฮะแต่รีบวางไอ้ขนแกะตรงเนี้ยเร็วๆให้มันเป็นอย่างนี้อาจจะไม่ทัน เอาใหม่นะไม่ทันเอาใหม่นะ บอกนะช้าไปอะออกไปตายซะตายซะตายซะ ตายซะ มาทำไมตายซะออกไปออกไปตายซะตายซะตายซะ นะ มาต่ออะไรนะให้วางเถาวัลย์เสร็จแล้วนะ ซอมบี้นะ วางไปแล้วก็รีบวางนี้ให้มันเป็นอย่างนี้นะซอมบี้ก็จะออกไม่ได้แล้วนะ ง่ายได้นะง่ายมากๆนะ very very easy นะ very easy นะ วางมีแสงสว่างจะได้แจ่มแจ่ม นี่ตรงนี้ด้วย นะอย่างนี้ แล้วก็ ประมาณนี้ นะซอมบี้จะออกไม่ได้นะ creeper ซอมบี้ก็จะออกไม่ได้นะเรามาลอง creeper กันเลยนะจะออกได้หรือไม่นะ ก็ออกไม่ได้อยู่ดีนะ ถ้าใครดูคลิปนี้กรุณาเปิดเสียงดังๆหน่อยนะผมพูดเบาๆนะ ถ้าตะโกนลั่นบ้านแน่นอนนะ แล้วก็ วางทำเหมือนเดิมนะแต่ใช้ creeper นะจะเป็นกระจกอย่างนี้ผมทำอย่างนี้ดีกว่า อย่างนี้ง่ายได้ ซึบซึบโอเค ป้าบอกที่มาที่ไหนวะเนี่ยทำไมเธอมาอยู่ตรงนี้ได้เจ้าเป็นคนทำใช่ไหม นิสัยเลวมากๆ เงี้ยแก creeper ได้ creeper น่ารักออกแต่พอแม่งระเบิดโคตรแรงเลย นะฮะเสร็จแล้ว นี่จะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าคุณเปลี่ยนใจจะมาวางสองอย่างไม่ได้แล้วทำใหม่หมดนะเสียดายของนะ อันนี้เฉพาะทำครีเอทีฟเท่านั้นนะโอเคตัวนี้ไม่มีอะไรมากนะฮะก็แค่จบ part เพียงเท่านี้นะ คุณจะเอาไอ้พวกกระจกในนี้มาทำเป็น map ทำให้นี่เป็น map ที่ผมกำลังวางบล็อกอยู่เนี่ย ก็ทำได้นะไม่มีปัญหานะ นะอย่าลืม อย่างหนึ่งนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด sub กันด้วยนะฮะคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะก็ขอจบ part เพียงเท่านี้นะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงสำหรับพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์นะฮะ ก็ทำการบ้านให้เสร็จด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็ขอจบ part เป็นเท่านี้ครับ สวัสดีครับนะไปแล้วนะ บ๊ายบาย creeper บอกบ๊ายบายดิ บ๊ายบายครับแล้วเจอกันใหม่นะครับ ครับ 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 ซอมบี้บอกไว้ไวท่านผู้ชมดิ ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ โอเคฮะ ตอนนี้ก็ทุกคนก็บอก bye bye กันมานะ เสียง creeper ก็ดีนะ นี่ผมพากย์เองแต่อัตโนมัตินะ ไม่ใช่ดิพากย์เองนะ โอเคฮะขอจบไปเป็นช่วงนี้ครับ bye bye ฮะ ขอบคุณที่รับชมนะคะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณอย่างยิ่งนะครับ